ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เรามาขอดูเช็ค เรามาขอเช็คพลังงาน ของคุณและของเขากันก่อนเลยนะคะ เรามาขอเช็คพลังงานกันก่อนนะคะ ว่าคุณและเขานั้นเป็นอย่างไร ตัวคุณนะคะได้อ่า Queen of Pentacles นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ Knight of Wands ในตรงนี้นะคะ ราศีธนูหรือชาววันจันทร์นะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ คุณและเขาในตรงนี้ยังมีการต้องการกันและกัน แล้วก็ยังมีการสอดส่องกันและกันในตรงนี้อยู่นะคะ ในความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้ คุณยังมีความต้องการกันและกัน แล้วก็ยังรู้สึกดีต่อกัน ยังมีความต้องการที่อยากจะริเริ่มเริ่มต้นต่อกัน แล้วก็อยากจะมีความพยายามในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณยังต้องการที่อยากจะพูดคุยเคลียร์ศึกษาดูใจ ยังต้องการเปิดโอกาสให้กันให้กันอยู่เลยนะคะ ยังต้องการพูดคุยและเปิดโอกาสให้กันและกัน ยังต้องการที่จะเริ่มต้น เขาคนนี้อาจจะเป็นเด็กกว่าคุณ เด็กคนนี้ต้องการที่อยากจะขอโอกาสจากคุณ อยากจะให้คุณนั้นเปิดโอกาสให้กับเขานะคะ หรือพูดง่ายๆว่า เขายังคิดเยอะคิดมากในเรื่องราวของคุณ เขายังกังวลใจเรื่องคุณ เขายังไม่กล้าที่จะสูญเสียคุณไป เขายังต้องการที่อยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์ เขายังต้องการที่อยากจะให้คุณนั้นลองมองเขาอีกครั้ง พิจารณาเขาอีกครั้ง ลองเหมือนกับตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะ ลองทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ให้อภัยเขาอีกครั้งหนึ่งได้ไหม ลองเปิดใจเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่ง อย่าเพิ่งจบเลย แต่เขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเร็วๆนี้นะคะ จะมีการเหมือนกับ เหมือนกับว่าจะมีความพยายามเข้าถึงเข้าหา พยายามเรียนรู้ พยายามที่จะปรับความเข้าใจกันนะ เร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวสถานการณ์ทุกสิ่งอย่างจะดีขึ้นนะคะ เพราะว่าในตอนนี้เรามองเห็นถึงการที่เขานั้นยังไม่ต้องการที่อยากจะไปจากคุณ ยังไม่ต้องการที่อยากจะจบ ยังต้องการที่อยากจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ยังต้องการที่อยากจะแก้ไขกลับคืนสู่ความสัมพันธ์ในตรงนี้อยู่เลย ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้กลับคืนสู่สภาวะเดิม สภาวะที่สามารถที่จะคบหาดูใจกันได้ แล้วก็เป็นไปได้ แต่ให้ระวัง ระวังสภาวะรักสามเศร้า รักสามเศร้าเราสามคน Third Party เพราะว่าตอนนี้ใจคุณใจเขายังมีความรู้สึกกังวลว่า คุณมีใครหรือเปล่า เขามีใครหรือไม่ ในตรงนี้ ต่างคนต่างมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในตรงนี้หรือไม่ เพราะเขาสังเกตการณ์มีการมองมาอย่างเนิ่นนาน แล้วเขาก็มองว่าไม่น่าจะมีใครนะ แต่ว่าในใจเองอีกใจอีกใจหนึ่ง อีกใจหนึ่งก็ อดที่จะกังวลไม่ได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วเขาก็ยังพร้อมน้อมรับกับการที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไป เขายังต้องการให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังคงราบรื่นอยู่ ยังคงมีแค่เขาและคุณในตรงนี้อยู่นั่นเองนะคะ ในสิ่งที่เขานั้นปรารถนาเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้นะคะ ในสิ่งที่เขาต้องการ เขายังต้องการที่อยากจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ยังสามารถคบหาดูใจ แล้วก็เปิดใจเปิดโอกาสให้กับกันและกันได้ในตรงนี้นั่นเองนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ในตรงนี้เนาะ เรากำลังจะมีเป้าหมายไปสู่หลักหมื่น แล้วก็หลักแสนในตรงนี้นะคะ ในตรงนี้เนาะ เราก็ฝากด้วยนะคะ ฝากให้ทุกๆคนนั้นช่วยกดติดตามเนาะ ไหนๆเราก็ช่วยกันมาถึงหลัก ห้าพัน ซับแล้วในตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นแล้ว แล้วก็ไปหลักแสนเนาะ ในประมาณนี้นะคะ ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรา เราจะอยู่กันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้า